ครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ มาวินหลวงพ่อพินายุคต้นนะครับ อี พี ที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็น การเช่าวัตถุมงคลจากทางบ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เป็นของหลวงพ่อพินานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะมี ของวัดสนมลาวกับของท่าเกยนะครับ แต่ของวัดสนมลาวจะเยอะ ที่ผมเช่ามานะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ โอเค อ่ะมามาดูใกล้ๆครับ อันนี้คือพระชิ้นแรกนะครับเป็นพระ อ่าพระของท่าเกยนะครับอันนี้สวยมากนะ อันนี้สภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่ อันนี้พระท่าเกยนะครับ พระท่าเกยอันนี้มีจำนวนการสร้างอยู่นะครับเดี๋ยวผม เทียบไว้มีลายลักษณ์อักษรบอกอยู่ อ่า ชิ้นแรกของท่าเกยนะครับ อ่าอันนี้คือ อันนี้คือ สมเด็จ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ อันนี้คือสมเด็จปอกเด้งนะครับอันนี้สวยมากเหมือนกันนะครับ หลังเจ้าแม่กวนอิมนะครับนี่สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย นี่ครับ ต่อไปพระพิมพ์ปลดหนี้ เต่าวัวนะครับพิมพ์พิมพ์นี้พิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์สองขีดนะครับอันนี้คือจะเป็นพิมพ์ที่หายากกว่าหนึ่งขีดนะครับ สภาพก็สวยมากนะครับอันนี้คือสวยมาก แล้วก็จะมีเป็น อ่าอันนี้คือหนึ่งขีดนี่ หนึ่งขีดกับสองขีดเห็นไหม ขนาดพิมพ์ขนาดพิมพ์เนี่ยเท่ากันแต่ว่า สัญลักษณ์ของเขาเนี่ยบ่งบอกถึงขีดนะครับ อ่าอันนี้คือจะนิยมกว่าเพราะเป็นบล็อกสองขีดอันนี้คือหนึ่งขีดนะจะเป็นธรรมดา แต่ผมโดยรวมผมมองว่าสวยเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์ที่ปลดหนี้ปลดสินนะในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะครับแล้วก็หนุนดวงชะตาผู้ใช้นะครับ อ่าต่อไปอันนี้อันนี้ก็ดีเหมือนกัน อันนี้เป็น นารายณ์ทรงครุฑนะครับอันนี้เขาเรียกนารายณ์ทรงครุฑอันนี้หายากนะ มีเนื้อดำนะเนื้อน้ำตาลแล้วก็เนื้อทูโทนนะครับ อันนี้คือเนื้อดำนะหายากโคตรนะครับแต่ว่า นี่ด้านหลังเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะครับ นารายณ์ทรงครุฑจัดได้ว่าเป็นมหาอำนาจนะครับ คือหายากเหมือนกันเป็นเป็นเป็นของ item rare ที่หลายๆคนก็ตามหานะครับนารายณ์ทรงครุฑของหลวงพ่อพีนานะเพราะว่ามันเกี่ยวกับอำนาจบารมีนะใครที่เอาไปใช้คุมคน หรือคุมงานหรืออยากเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับก็ นารายณ์ทรงครุฑของหลวงพ่อก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ตอบโจทย์ดีนะครับโอเค ครับ วันนี้ก็ถือว่าได้ชมเกี่ยวกับ พระ ประมาณ สี่ห้า พิมพ์ไปนะครับ ก็ได้ประโยชน์กันไม่มากก็น้อยนะครับ เกี่ยวกับเครื่องรางของหลวงพ่อพินะทั้งยุค ท่าเกยและยุคสนมลาวนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ